นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาโลโกุทปาทิติติปิโสภควาโลกวิถุพระพุทธังอารัธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธรรมังอารัธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังอารัธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก นาเปิดบุญโมเปิดบาลมีพุทธเปิดวาสนาธาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะยะเปิดการดีธาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาบดีนะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าด้วยยะถาพุทธโมนะณมาพระทะพุทธทางธรรมมังสังขังขออำนาจบารมีของพระรัตนไต อเชื่อมโยงบุญบารมีวาสนาบารมีชาณบารมีญาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้าจงมารวมกันณปัจจุบันชาติและขอเบอิกบุญบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าณนะปัจจุบันชาตินี้เปิดโลกเปิดจิต เปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะตาพุทธโมนะอโลโกุทปาทิติติปิโสภคะวาโลกวิทูพระพุทธังอารัธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธรรม,มังอารัธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสงังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกนาะเปิดบุญโมเปิดบาลมีพุทธเปิดวาสนาธาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดการดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาบดีนะนะเปิดอำนาจดีนะเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าด้วยยะทาพุทธโมนะนะมะพระทะพุทธท,ทังธรรมัังสังขัง ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัยอดเชื่อมโยงบุญบารมีวาสนาบารมีชานบารมียาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกันณนะปัจจุบันชาติและขอเบอิกบุญบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าณนะปัจจุบันชาตินี้เปิดโลกเปิดจิต,เป,จตเปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะ,ยะทาพุทธโมนะอโลกโกอุทปาทิตติปิโสภควาโลกวิทู พระพุทธังอารัธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธรรมมังอารัธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังอารัธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกณเปิดบุญโมเปิดบาลมีพุทธเปิดวาสนาธาเปิดจิตยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะยะเปิดการดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาบดีนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าด้วยยะทาพุทธโมนะนะมะพระทะ พุทธังธรรมมังสังขังขออำนาจบารมีของพระรัตนตโัยโอดเชื่อมโยงบุญบารมีวาสนาบารมีชาณบารมีญาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกันณนปัจจุบันชาติและขอเบอิกบุญบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าณปัจจุบันชาตินี้เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะทาพุทธโมนะ